สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ค่ะหม้อข้าวเนี่ยยังไม่ทันดำเลยนะคะประกาศบอกว่าโสดค่ะพร้อมกับมีการจะหาผัวใหม่นะคะชาวเน็ตเนี่ยก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะงานนี้เนี่ยจะจบไม่สวยกับสามีอย่างเจ้าหลวงตูนหรือเปล่าเรียกได้ว่ามีการหวานชื่นคืนสู่กันไปหมาดๆนะคะสำหรับแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ค่ะที่ได้มีการเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหลวงตูนแฟนหนุ่มเลยโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้นะคะแม่หญิงลีเนี่ยก็ได้มีการแต่งงานแบบประเพณีทางใต้ของเธอค่ะทีนี้ทางด้านเพจวีนค่ะก็ได้มีการไลฟ์สดพิธีแต่งงานช่วงเช้านะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเหล่าบรรดาแฟนคลับของแม่หญิงลีนะคะก็ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีอย่างล้นหลามเลยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าหวานชื่นจริงๆค่ะถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะแต่ว่า ล่าสุดค่ะกลับมีเรื่องที่ให้ช็อกซะอย่างนั้นนะคะเพราะว่าแม่หญิงลีเนี่ยได้มีการออกมาประกาศว่าตอนนี้เธอโสดแล้วค่ะคุณผู้ชมพร้อมที่จะ move on ใหม่นะคะซึ่งเธอเองเนี่ยก็มีการเผยผ่านทางไลฟ์เพจวีนค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองโสดสนิทเลยพร้อมกับจะไปทำจมูกทำฟันจะได้จบไปและจะตั้งหน้าตั้งตาหาผัวใหม่เพราะว่าหัวใจยังว่างแล้วก็ยังไม่มีใครค่ะคุณผู้ชมเอ๊ะเรื่องราวนี้มันยังไงคะ เพิ่งแต่งกันไปหมาดๆตอนนี้โสดแล้วเหรอคะแม่หญิงลีตอนนี้ค่ะเธอบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่แบบตัวคนเดียวความรักมันเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์แล้วก็จบลงที่เมืองทิพย์ความรักไม่ได้พลำไปที่กลางใจแล้วแต่ว่ามันพลำไปที่กลางปีกส่วนงานนี้ค่ะจะขอ หลังจากนี้ไปจะขอเป็นเทสวัยรุ่นแล้วกันอายุประมาณ 20 ถึง 30 กว่าประมาณนี้นะ20 กว่าถึง 30 กว่าปีอะไรประมาณนี้ค่ะและรอบนี้เนี่ยขอเป็นผู้ชายอิสลามนะแม่ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยนะคะเรียกร้องขอเป็นผู้ชายอิสลามทางนี้ค่ะเมื่อคนถ่ายคลิปบอกนะคะว่าแม่หญิงลีท้องแล้วกับเจ้าหลวงตูนอะไรประมาณนี้นะคะกลายเป็นว่าแม่หญิงลีพอเธอได้ยินดังนั้นว่าท้องกับเจ้าหลวงตูนปุ๊บเธอก็ไม่พอใจสิคะก็กระชากผมเพื่อนไปเลยสิจ้างานนี้จะรออะไรเลยคะกระชากผมไปเลยสิคะจนคนพากันคาดว่าแม่หญิงลีเนี่ยกับเจ้าหลวงตูนเนี่ยคงจะมีการจบแบบไม่สวยหรือว่าจบแบบไม่ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้าที่แม่หญิงลีเนี่ยจะมีการเลิกกับผัวใช่ไหมคะเธอก็ได้มีการออกมาเปิดใจหลังจากแต่งงานเนี่ยว่า ตั้งแต่มีการแต่งงานเนี่ยโอ๊ยตายแล้วต้องหนีไปนอนกับแม่ค่ะพร้อมกับหัวเราะนะคะเพราะว่าเจ้าหลวงตูนเนี่ยโอ้รับไม่ได้ค่ะกับอารมณ์ของเจ้าหลวงค่ะเพราะว่าอารมณ์แปรปรวนเหลือเกินนะน้องนะเจ็บค่ะตั้งแต่แต่งงานมากับคนไทยพุทธมาบวมมากไม่รู้หมอทำหรือผู้ชายทำเจ็บค่ะหน้าผากยังบวมไม่เท่าเลยนะน้องนะอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างความรักกับเจ้าหลวงตูนแล้วก็ความรักของพระมหาเทวีเจ้าคะเกิดขึ้นที่เมืองทิพย์จบลงที่เมืองทิพย์เอ๊ะอันนี้คือพูดเรื่องจริงหรือว่าพูดเล่นๆกันในคลิปเฉยๆคะยังไงก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันโสดสนิทจริงๆหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม